เอาละค่ะ มาถึงคนสุดท้ายของเกมนี้กันแล้ว บอกเลยว่าฉันรอแกอยู่
รอฉันรอเธออยู่
ในเมื่อพิธีกรนะคะ มาเป็นผู้เข้าแข่งขันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องอธิบายกติกากันแล้ว อยากรู้จังเลยว่าจะได้สักกี่วิ
Bonus time
5 วิชัวร์ๆสภาพเนี้ย
อุ๊ยเลข2มา
เอ้ย
20 วินะครับ
20 วิโอ้โห
ตั้งสติกดยัง
เพราะ กำลังทำสติอยู่
เออ รอดูคนแพ้อ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยว 5 4
เอาชิบหายแล้วนะทวนลงนะ
3 2 1
เวลา
หมดเวลา
เฮ้ย
สรุปออฟแพ้นะ แล้วคนที่จะลงโทษออฟนี่ค่ะ
โอเคไปบทลงโทษกัน
รออยู่ค่ะ